ชัดมากค่ะ แม่บุ๋มปนัดดาใบ้เอง คู่รักดาราที่เพิ่งจะหย่ากันหมาดๆอ่านจบปั๊บรู้เลยเลยค่ะว่าลูกใคร กรณีทางเพจจับโป๊ดาราเองนะคะเผยอีกว่าหย่าได้ไม่นานเขาก็พาเมียเด็กไปเปิดตัวแล้วครับ ใจเจ็บมาก หลังจากที่เพจจับโป๊ดาราเองนั้นนะคะ ออกมาโพสต์บอกว่าตัวมารดาโทรศัพท์บ้านมาหาเดียนว่ากรี๊ดกรี๊ดมึงเขาพากันไปออกงานแล้วค่ะ งานมินิคอนเสิร์ตรวมศิลปิน ดาราช่องหนึ่งไม่แคร์ใดๆระดับตัวพ่อไม่พอนะ ทุกคนในงานก็งงค่ะว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ทีแรกก็นึกว่าแดนเซอร์ แต่พออีกคนลงเวทีก็มากอดมาหอม ทุกคนเลยถึงบางอ้ออ๋อเมียเด็กนั่นเอง ล่าสุดทางหน้ารายการตกมันบันเทิงค่ะ เปิดเผยข้อมูลคู่รักในยุค เก้าสิบ ที่ย่องเงียบเซ็นใบหย่ากัน ในรายการได้ระบุคำใบ้ชัดเจนว่า สามีหน้าหล่อเป็นนักแสดง นักร้องพิธีกร นายแบบมีรางวัลการันตีฝีมือ ภรรยาเองก็หุ่นแซ่บชอบออกกำลังกาย เป็นนักแสดงนักร้องนางแบบมีลูกมากกว่าหนึ่งคน แต่งงานกันมา ยี่สิบ ปี เซ็นใบหย่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็ยัง follow และคอมเมนต์ ไอ จี กันปกตินะ ลดจากสถานะสามีภรรยาเป็นพ่อแม่ของลูก และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทางด้านของเต็นท์พิธีกรได้เล่าต่อนะคะว่ามีมือที่สาม สาวมือที่สามในอายุหลักก็คือสี่ต้นๆ เป็นคนในวงการมีคนรู้จักเยอะนะ ทั้งในและนอกวงการ เคยผ่านการแต่งงานมากับไฮโซมาแล้ว ก่อนจะเลิกลาแล้วก็มีลูกติดมา และยังไปเที่ยวด้วยกันก็คือ จะกล่าวหาว่ามือที่สามเนี่ยไปเที่ยวกับฝ่ายชายมาแล้ว หนึ่งในที่หลายคนจับตามองก็คือคู่ของคุณเจนและคุณปิ่นค่ะ แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่ชาวเน็ตสงสัยใน Instagram Story นะคะของสาวปิ่นที่ออกมาโพสต์คล้ายกับว่าการ์ตูนแอนิเมชันได้บุ๋มเองบอกว่าเดี๋ยวจะแปลเป็นไทยให้เลยละกัน ฉันไม่ได้เสียใจ แต่ฉันไม่มีความสุขเหมือนกันในตอนกลางวัน ฉันยังยิ้มได้และขำๆไปเรื่อยๆนะ แต่พออยู่คนเดียวตอนคืนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวฉันรู้สึกยังไง แต่เอางี้นะคะ ชาวเน็ตขุดกันไปถึงบ้านที่สามกันแล้วแหละค่ะ เขาไปเที่ยวด้วยกัน มีการวางตัวระหว่างสองครอบครัวรวมตัวกัน พี่บุ๋มได้เขียนให้กระดาษให้กับพิธีกรร่วมได้ดู งานนี้ชาวเน็ตคิดวิเคราะห์ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ ว่าคู่ที่กล่าวถึงจะเป็นใคร อย่างไรก็ตามแล้วก็คงต้องรอติดตามนะคะ